สวัสดีจ้า คุณอยู่ในช่องโฮวันนี้ขอเปิดเร็วๆนะจ๊ะ เพราะว่าคิดว่าคงจะคลิปนี้ก็คงจะมีฉันแค่คนเดียว เพราะว่ายังไงรู้ไหม ก็คือตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่ง แล้ว ซึ่งอีพี่มิวก็คือนอนเร็วมาก เพราะว่าทักไปเนี่ยไม่ตอบก็คาดว่าน่าจะหลับแหละ เพราะว่าพรุ่งนี้ฉันและอีพี่มิวเนี่ยจะต้องมีออกกองตอนตีห้า ซึ่งจะต้องตื่นกันตั้งแต่ตีสี่ ซึ่งกระเทยแก่ก็น่าจะหายไปนอนแหละ แต่ว่ายังไงรู้ไหมก็คือน้องลิซ่าค่ะ ก็คือปล่อย MV teaser เอามาดึกป่านนี้ ไม่เห็นใจคนทำงานหาเช้ากินค่ำอย่างพวกเราบ้างเลย ก็คือแบบ และฉันก็คือความเหี้ยคือไม่สามารถรอให้ถึงเช้าแล้วบอกพี่มิวได้ว่าพี่มิวลิซ่าปล่อย MV มาแล้ว เพราะว่ามันจะต้องรอดูพร้อมกันใช่ไหมไม่งั้นมันจะแบบไม่สดอ่ะ ก็คิดว่าโอเคมึงหลับก็หลับไปเดี๋ยวกูทำ react คนเดียวแล้วกันก็ถ้าอีพี่มิวนะคะ ตื่นเช้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ ก็จงรู้ไว้นะคะว่า ก็คือเนี่ยกูไลน์ไปบอกแล้วนะคะว่าแม่ลิซ่าคือปล่อย MV แล้วก็คือแม่ต้องตื่นแม่ต้องแหกขี้ตามาทำ react ก่อนตอน สี่ทุ่มครึ่ง แต่ว่าไม่ตอบก็คิดว่าโอเคเชิดไม่ตอบก็ไม่ต้องดูค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวฉันดูคนเดียว เพราะว่าไม่ไหวรอเช้าไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าแบบเห็น spoil จากหลายๆคนแล้วบอกว่าตาแตกมากก็คือต้องขอดูหน่อย เพราะนั้นไปดูกันก่อนค่ะ
Say la, listen, love me, la, listen, love me.
ภาพไม่ได้ค้างนะคะคุณผู้ชม ดิฉันต่างหากที่ค้าง ถามจริง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอบคุณนะคะที่ปั้นเด็กแบบนี้ลงมาเกิดเป็นมนุษย์คนหนึ่งเลย แล้วสร้างผลงานดีแบบนี้ อีดอกคือแบบ ขอดูวนไปเลยคุณผู้ชม ฉันจะดูอันเนี้ย10รอบในคลิปนี้ก็คือใครก็ดูพร้อมฉันแล้วกันแบบมันไม่ไหวจริงมันปังจริง ดูความแบบส้นตึกดิ ยิ่งกว่าแดนเซอร์แม่ไมค์พพร
Say la, listen, love me, la, listen, love me.
เชี่ยช็อตนี้คือแบบ คุณผู้ชมเสียงน้องคือแบบ เนี่ย ความแบบ เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมข้างหลังมันภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาเกาหลีหรือภาษาจีนหรือภาษาอะไร มันเหมือนแบบตรอกของแบบเป็นแบบ feel ลูกสาวยากุซ่าหรอ แบบใส่ส้นตึกแล้วก็คือเดินเก็บค่าแผงให้คุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยหรอ แบบคุณผู้ชมฉากเนี้ยมีความเหมือนอะไรรู้ไหมมีความเหมือนเพลง Fire ของ 21 ตอนแรกไอ้ที่เป็นตอกแบบตอกยากุซ่าของนางแต่ก่อนน่ะมีความแบบ mood tone นั้นเหมือนกันนะ แล้วพอแบบเดินแบบสับไปส้น อันนี้ก็คือแบบ บิดมอเตอร์ไซค์ก็คือเป็นแบบ เป็นคือยายหนูคือยายหนูนักซิ่งก็คือแบบซิ่งไปแบบไปเลยจ้ะก็คือฉันคือ LALISA นักซิ่ง
Say Lalisa love me, LALISA love me.
ทำไมวะ คุณผู้ชมมันดีมาก อีพี่มิว เนี่ย อีดอกนอนเร็วเนี่ยอดดูเลยเนี่ยอดดูแบบเนี่ยตื่นเช้ามาสนหน้าคืออดดูค่ะ บ้าหรือเปล่าบ้าไปแล้วดูอีกไม่ไหวจะดูไปเรื่อยจนกว่าจะครบ20 นาที ไปจ้า ดูดิเพลงมีความแบบ นี่อันนี้ไม่ทันอันนี้ไม่ทันคุณผู้ชมขอดูอันนี้หน่อยนะ อันนี้มีความเหมือนแบบวิลิสมาลาของกระแตไหมมีความแบบ อินเดียเอยได้หน่อยมีความแบบยาวอยู่แบบ อีดอกกูเตรียม
Say LALISA love me, LALISA love me.
เนี่ยเพลงเขามีความแบบ มีความมีกลิ่นแบบ กลิ่นแบบ กลิ่นอินเดียหน่อยๆอ่ะหรือเปล่าวะหรือคิดไปเองวะแบบมีกลิ่นแบบ น่าจะแบบเต้นแบบ ความแบบ festival ความอะไรอย่างเงี้ย หรือกูคิดเองแหละกูน่าจะชอบจนคิดเองแหละ ดูอีกดูอีกฉันจะดูจนถึงเช้าจนกว่าอีพี่จะตื่นมาตอบไลน์ฉัน ทำนองคือได้มาก
Say LALISA love me, LALISA love me.
เสียงน่า รัก มาก
Say LALISA love me, LALISA love me.
ปวดหัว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 เว้ย เนี่ยช็อตนี้คือแบบอีช็อตส้นสูงอีช็อตเดิมมันส้นตึกแบบตายตายเลย
Say LALISA love me, LALISA love me.
เนี่ยแล้วช็อตแบบเธอดูสายตาน้องดิ เธอดูแบบความแบบ เท้าแบบเท้าสะเอวแล้วหันหลังมองแบบ มาสิจ๊ะฉันนะจ๊ะ LALISA มโนบาลจ้ะ คือแบบ ฉันว่ามันมีกลิ่นแบบ ฉันว่ามันต้องหลายสไตล์แน่เลยเปิดมาเนี่ยอีส้นตึกเนี่ยคือต้องเปรี้ยวเยี่ยวแตกแน่แล้วก็มันต้องมีความเป็นแบบเท่มันต้องเพราะว่าเหมือนอ่านมาเขาว่าไม่รู้เพลงนี้หรือเพลงมันนี่นะที่ว่าจะมีเบรกแดนครึ่งเพลงหลังที่แบบเต้นแบบเต้นให้ตายเต้นให้เอวหักไปเลยอ่ะ เนี่ยช็อตดีมากช็อตส้นตึก
Say la, listen, love me, la, listen, love me.
ขอบคุณนะ ขอบคุณ YG ที่ไม่กันซีนกัน ขอบคุณ YG ที่แบบปั้นอะไรออกมาได้ดีขนาดนี้ ซึ่งต้องบอกนะ โปรโมทของลิซ่าเนี่ย ก็คือมาทุกวันเหมือนกันนะ ตอนแรกคิดว่าจะแบบต้นกลางปลายอาทิตย์นะ ทำไปทำมาคือทุกวันเนี่ย ฉันก็คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะปล่อย teaser มาอีกตัวหนึ่งแน่นอนก่อนวันที่10แต่ว่าไม่ไหวแล้วรอไม่ไหวคืออยากดูไม่งั้น ตอนนี้คนในเฟซคือ spoil กันเยอะมาก มันแบบมันต้องดูคืนนี้เท่านั้นจะขอดูกันนะอีตัวพี่มิวเนี่ยตอบไลน์ยัง ทานโทษนะคะ หลับจริงค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวให้แม่ลิสาคือขี่มอเตอร์ไซค์ไปเบิ้ลหน้าบ้านค่ะจะได้ตื่นมาดู react กับฉัน ไม่ไหวขอดูอีกรอบ มันยังได้เวลามันยังได้คุณผู้ชมดูไปกับเราเรื่อยๆนะ
Say la, listen, love me, la, listen, love me.
ใครว่าน้องร้องเพลงไม่ได้ นี่เสียงคือแบบ เสียงคือมีความเก๋ เสียงคือมีความแบบ เสียงคือนี่คือเสียงลิซ่าจ้ะ ไม่มีใครสามารถก๊อปเสียงลิซ่าได้ เพราะว่าเสียงฉันมีเอกลักษณ์ ถ้าคนร้องเพลงเพราะ มันยังมีคนที่สามารถก๊อปเสียงที่ร้องเพลงเพราะได้เหมือนกัน แต่ว่าเสียงลิซ่าคือ ก็กูคือเสียงลิซ่า กูร้องออกมาจากเนื้อเสียงตัวเองที่นี่คือ character ของลิซ่า เพราะยังไม่มีใครก๊อปได้ แน่นอน แล้วก็แบบ เป็นเอกลักษณ์แน่นอนสิ เห็นไหม ฉันฟังจนฉันแบบมีแบบวงแหวนบรรลุ ฉันบรรลุแล้วจ้ะ เพราะว่าฉันแบบหูทิพย์บรรลุอะไรนะ skill หูทองคำเหรอ ไปแล้วขออีกรอบ คุณผู้ชมไม่เอาขออีก10 รอบ ดูให้ตายไปเลยคืนนี้ดูให้ตาแตกพรุ่งนี้ตื่นไปออกกองไม่ทันเลย
Say la, listen, love me, la, listen, love me.
ขออีก2 รอบ เท่านั้นคุณผู้ชมสัญญาทำนองอะไรอย่างเงี้ยเพลงมันได้มาก
Say la, listen, love me, la, listen, love me.
ฉันว่านะ ไม่รู้ฉันคิดเองนะแต่เราได้กลิ่นแบบเขาเราไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะมันไม่ใช่เพลงอินเดียแต่มันมีกลิ่นของความแบบเครื่องดนตรีบางอย่างที่มันแบบ แล้วก็บวกกับซีนเมื่อกี้ที่มันมีความเป็นแบบเหมือนวิสมาลาของกระแตอาสยามเหมือนกันนะที่แบบมีความแบบมีความแบบอาหรับอินเดียหน่อยๆหรือว่าเป็นอาหรับวะเพราะว่าผ้านี่ไงผ้าที่นางใช้เนี่ยใน teaser แรกก็มีความแบบเป็นผ้าที่มาจากแบบอาหรับอาใจใดๆนะก็อาจจะเป็นไปได้นะคุณผู้ชมอาจจะคู่กับอีชุดแดงชุดนั้นที่แบบแขนพองแล้วก็ผ้าอันเนี้ยแต่ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่รู้จริงๆว่าหรือว่าน้องแบบมี inner แบบอยากขับมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าเพราะว่าคนไทยไงต้องขับมอเตอร์ไซค์เก่งเพราะว่าต้องบิดเป็นสิ่งนักบิดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ว่าซีนสุดท้ายนี้ให้ซีนเท้าเอวแล้วหันมองแบบ มองแบบอีกระเทยมิวทำไมไม่ตื่นมาทำ react ฮะปล่อยให้กูพูดคนเดียวเดี๋ยวเป็นคนบ้าอะไรแบบนี้ซึ่งไม่ใช่ลิซ่าพูดนะกูพูดค่ะ นั่นแหละคุณผู้ชมดีแบบ ตื่นเต้นว่ะไม่แบบวันแล้วนี่พรุ่งนี้ออกกองตี 5ใช่ไหมวันที่10อ่ะมีออกกองอีกแล้ว ตอนที่คลิปน้องปล่อยตอน11 โมงอ่ะอีอ่องกับอีมิวเนี่ยกำลังแบบ รันกองเลยก็คือแบบกูว่ากูต้องยุกยิกคันคันกันสองคนแน่เลยว่าแบบอยากฟังจะตายแล้วแต่ว่าไม่ได้เพราะว่าต้องถ่าย อ่ะวันนี้คือขอฉายเดียวก่อนละกันเพราะว่ารอไม่ไหวจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ปล่อยน้องปล่อย teaser มาอีกตัวหนึ่งก็เดี๋ยวทำพร้อมพี่มิวอีกตัวเพราะฉันคิดว่าปล่อยอีกตัวแน่นอนซึ่งช่วงนี้โฮก็จะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเพราะว่าเราก็จะลงแบ็คพิงไปเลยเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นแบบ เทศกาลของแบ็คพิงจริงๆการกลับมาของน้องลิซ่านะก็ ใครดูคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแต่ว่าไม่ต้องมาดูคลิปเราเยอะก็ได้ไปดูคลิปต้นฉบับของน้องนี่ของน้องไหนของน้องไหนคลิปทางไหนนี่ไปดูเยอะๆไปดูเยอะให้ติดเทรนไปเรื่อยให้แบบชาวโลกเขาจึ้งว่านี่คือ LALISA มโนบาลค่ะเดี๋ยวมันต้องติดเทรนแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าขอตัวไปปลุกอีพี่มิวก่อนนะคะแล้วก็ไปขอไปสมน้ำหน้ามาก่อนนะคะที่ไม่ได้ดูอะไรดีๆก่อนนอนนะคะคุณผู้ชมก็ไปแล้วค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ